สวัสดีค่ะ AIA ประเทศไทยนะคะ ขอขอบคุณผู้บริโภคและนิตยสารแบรนด์เอที่มอบรางวัลอันทรงเกียรตินี้ให้กับเรานะคะ เราได้รางวัลนี้มาถึง 22 ปีแล้วนะคะ รางวัลนี้แสดงให้เห็นถึงความเชื่อมั่นของผู้บริโภคที่มีต่อแบรนด์ AIA เรามั่นใจนะคะว่าเราจะมุ่งมั่นที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์และคุณภาพของการบริการให้ดียิ่งขึ้นไปนะคะ เรามุ่งมั่นพัฒนาให้คนไทยมีสุขภาพและชีวิตที่ดีขึ้นนะคะ สุดท้ายฉันขอขอบคุณลูกค้าของ AIA ทุกท่านนะคะ ที่ให้ความไว้วางใจให้ AIA ดูแลคุณ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านประกันชีวิตประกันสุขภาพ ตลอดจนประกันควบการลงทุนค่ะ ขอบคุณค่ะ